ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผมคันนี้ ปั๊มนิ้วคอนโทรลสั้นแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแรงปั๊มกันนะครับ โอ้ยแรงปั๊มดีเลยนะครับผม บุ้งกีนะครับ อาร์มนะครับ บูมนะครับแรงดีเลยครับผม ตัวเดินนะครับ ตัวเดินก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองใบมีดกันนะครับ ใบมีดก็แรงดีเลยนะครับ สวิงบูมก็โอเคนะครับผม ทำงานปกตินะครับ ตอนนี้ทำงานค่อนข้างไวเลยนะครับผม เดี๋ยว มอเตอร์สวิงก็โอเคนะครับ ตัวนี้โอเคเลยนะครับผม